ผู้ลงทะเบียนโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งและแก้ไขข้อมูลได้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงการคลัง เปิดให้ผู้ลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีสถานการณ์ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เนื่องจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไม่ตรงตามฐานข้อมูลของกรมการปกครอง ซึ่งมีจำนวน หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ราย เช่นเดียวกับผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะแสดงข้อความว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว แต่ยังไม่ทราบผลว่าสถานะการลงทะเบียนของท่านเป็นการลงทะเบียนสมบูรณ์ หรือการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้อีกครั้งในวันนี้ ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนทั่วประเทศหรือตรวจสอบได้ด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ หากพบว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ให้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ ณ ที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขต และหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์ ขอให้รีบแก้ไขตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผู้ลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียน จะต้องติดต่อขอแก้ไขข้อมูล นอนเนน หน่วยงานรับลงทะเบียนที่ตนยื่นเอกสารไว้แล้วเท่านั้น ส่วนผู้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ สามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้ สำหรับผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้ว รอประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติในช่วงเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก